ไม่
ไม่นะ
ไม่
เราเรียนรู้ไง
เรียนรู้
เรียนรู้
สิบเยอะกว่าเดิม
เอ๊ะมันคือเลขแล้วสี่
สี่สี่สี่ มืออย่างโง่เลยเปลี่ยนสี
เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนสองเปลี่ยนสาม
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสาม
ก็ดูดิครับน้องๆ
ขี้หมา ปิด ก็จบแล้วครับกับโคไฮโร่
รีบจังวะ ไม่ได้ทำอะไรเลยตัดไหม
ไม่ไม่
พี่เริ่มก่อนพี่เริ่มก่อนพี่เริ่มก่อนไม่พี่พี่ลองพี่ลองพี่ลองเชิงเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
เรา
กูลองเชิง
มือมือขึ้นนะ ทำแค่นั้นจะพอ
ลีเจียง
ลีเจียนเนี่ย ตี
พาแวน เข้าเลย
สแตนบ้างไหมสแตนบางข้าง ขี่บาง
รีบจังวะ
ขอดูเกตหนึ่งหน่อยได้ไหม
ไม่ดู
ไม่
โอเค ทีมสไตล์
โอ้ไม่ไม่เห็นไม่เห็นลบลบ
ตายไปซะไอ้นั่นอะ ตาย
ว้าว
ดิซิเทีย กระจอกคือ
จบเทอหนึ่งพี่
แห่มาแห่กลับไม่โกง
โกงครับโกงโกงครับ
เดี๋ยว บัสทำไมเทคไอ้นี่โชว์ทิ้ง
จั่วด้วยเก่งเก่ง
นี่ เดี๋ยวก็กดบาร์อะแล้วก็กดคอนโลมาใหม่อะ
อุ้ยร่วง
อันนี้ทิ้ง ก็แห่ครับน้องๆแบบนะ skip step ไอ้นี่ขึ้นเดี๋ยวไอ้นี่คอไว้ ไว้ เลนนี่ไง
ยาโร่
คองี้ไงแล้วก็เก็บเงี้ยสองใบ เอ้าไปไหน
ล่องหน
ล่องหนมนุษย์ล่องหนวะคิดไงวะ
หายไปไม่มีใครรู้
อุ้ยกลับมาแล้ว อ่ะมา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 เอ่อเฮ้ย
มามามา เฮ้ย
สิบสองเก้าพันขอห้าพันที่
ข้างละเท่าไหร่
สิบสี่
โอ้แค่นั้น ปล่อย
ขอหมื่น
หมื่นหนึ่ง
หมื่น
เทิร์นถูก ไร ทำอะไรดีนะทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดี ตีดีกว่า
ตีเลย
ตีเลีย
ตีไปดิ ไปดิครับ
ตีเลีย
ก็ตีไปดิครับ
เช็คกันนะสแตนพังข้าง
ก็ตีไปดิ
ตีตียังไง ยารุ
ก็ตีไปดิ ไม่กลัวหรอก
จบเลยนะครับ ชี
ไม่กลัวหรอกนะ
หมอนี่
ไม่กลัวหรอกนะตัดไหม ตัดไหม
ไม่ตัด จบเลย
ข้าง
เฮ้ย เท่าไหร่วะ
ขอหมื่น
โอ้
กาดไหม
กัดกัดได้ไหมกัดได้ไหมกัดได้ไหม
กาดไหม
กัดไหม ช่างมัน
เว้น
ไม่ไม่กัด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 
กาดซ้ำนะ
แวนปล่อย
ตีข้าง
ซ้ำปล่อยปล่อยปล่อย
ข้าง ข้างหิว ว้าว
ยูตีเด้อ
เออทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจูครับ
เออไม่กลัวครับ
ร้อยครับสไตล์เจ
ว้าว
สไตล์เจเนเรชั่น
ว้าว
มือไม่มี
มือแค่สองใบทำอะไรได้วะ อะไร อะไร
นี่ไง มือไม่มีฮะ คาบาส
กูถอดให้อะ
เอ้ย ใช้เทคแวน
อืม
ปุ๊บ
รีบตีเธอหน้าตายนะ
เทค
อือฮึ
อืม แต่ของเทคเทคเทค
สีได้
สีใด
ขี่ม้าบกได้แค่นั้น
คี อ่าบวกสองพัน
อืมเพื่ออะไร
ที่ เด็กมีสแตนเด็กมี
เท่าไหร่
เออสิบหก
แค่นั้นเนี่ย
แค่นี้
<laughs> กูก็นึกว่าแรงกว่านี้เฮียเทคอย่างโง่เลยตีกาด ตายไป
แวน
ตีข้าง
ที่แวน
ตีแวนตีแวนปล่อยอ่ะ
ขี้พังแวน
อืม
ขี้พังแวน
อืม จบไหม
โอ้ จบเทิร์นแล้วกัน
ไม่เห็นน่ากลัวเลยไหนอะ
แล้วหน้าอะไร
ไหน ไป
โอ้
อะไรอะ
วิญญาณ
วิญญาณเหรอ เฮ้ยโซไม่มีแย่ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี
เล่นเล่นยาไหม
เล่นอะไรดีแย่แล้ว เฮ้ย สไตล์สิ่งนี้
อุ้ย
ต้องทิ้งสไตล์หรอก อุ้ยสี่บาทสี่บาทเหรอ สี่บาทเหรอ อุ้ยสี่บาทไงสองอุ้ยไงใบเดียวก็พอนี่หว่าไงสี่ทำไมโง่เปลือง วาย
สี่บาททำตีนเลย
เซ็ต ทำไมอ่ะ
อุ้ย
มีปัญหาไหมเบสจั่วอุ้ยไม่เบสโง่
มี
sorry อุ้ยเบส
อ่า
ห้าพัน ให้ข้าง
แล้วก็จบเพลนเลยไหม จบเพลนเลยไหม ไป
มาห้าพันดิสิบสอง
แค่ห้าพันนั่นนะ
ห้าพัน
ให้หมื่นไปเลย
เข้าไหม
เท่าไหร่วะ
สามสอง
สามสองใช่ไหม
ใช่
จีการ์ด
อุ้ยลืมกดฐาน sorry ช่างมันเถอะ ผ่านไปแล้ว
เออ นี่ เซเลมี ปึ๊บปึ๊บ
สองได้
สามสองนะ
อ๋อ ใช่ปะไม่ใช่ดิ
เออเอ็นสามสอง
สองได้มิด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  มิดนะ
อ่าฮะ
สแตนไง
อุ้ย
พับข้างไง
ทำไมโหดร้าย ปึ๊บปึ๊บ
ไปแล้ว ไปไงสามหนึ่ง
ปล่อยครับ
เอาข้าง ข้างสองทิกละ
พังแหวน
มีไหม
สี่
แย่
ปล่อย
จบแล้ว
เข้าเชิญจั่ว
แย่แล้ววะ
ใจเชียเลยเหรอ มือไป
เยอะกว่าชีวิตนี้มีอีกอะ
โอ้โหโหดร้าย
นี่ว่าจะเล่นตัวมันฉลาดกว่านี้จบแล้วเจฟฟี่จบแล้ว
ดู อืมมันขี้หมาจริง
ขี้หมา
อืม
กูลืมกดฐานว่ะจิฟฟี่ทำไงดีวะ
หืม
ลืมกดฐาน
ลองลองจบเทิร์นดู
ลองฮะ เรียกว่าความสี่ แย่แล้ววะพี่พี่ต้องแตกพ่ายแน่ๆเลย ต้องแตกพ่ายแน่เลย
โอ้ย ครับ คอ มือหรือขี้เนี่ย
ขี้ขี้ไงจิฟฟี่มันคือขี้
รู้ เจ็ดพัน อี อันนี้กัน ความเก็บ คอยวะสี่ หนึ่ง
อือฮึ
โอ้ยล่วง
อ่าล่วงล่วง
สอง
อือฮึ
สามสี่ เดี๋ยวอันนี้มันจะแจกสองพันทุกตัวใช่ไหม
อืม
อืม
อืม ไม่บูทใช่ไหมกูได้กาดง่ายๆบูทก็ปล่อยบูทก็ปล่อยโซชาไงเดมโซชาไงเดมวาย
บูทบูทบูท แล้วก็ ไปเลย ปุ๊บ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 
วาย แล้ว
ขี้
โอ้
แวนพลังข้าง
โอ้ยแย่แล้ว
พีโน ฮีนพลังพลังข้าง
โอ้ยตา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 ย
อ่ะโอ้ยแตกพ่าย
โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวโกแรงเกินรับไม่ได้โมขี้เหี้ยกันเงี้ย